จากที่เคยร้องลูกทุ่งจ๋ามาตลอด ล่าสุดนักร้องสาวเสียงดี สลักจิตดวงจันทร์ ก็ขอปรับเปลี่ยนแนวบ้างค่ะ แววว่ารอบนี้อาจารย์วสุห้าวหาญนักแต่งเพลงชื่อดัง มาแต่งเพลงให้อีกด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังทำซิงเกิลใหม่กับเพลงของอาจารย์วสุ ห้าวหาญ ก็จะลองเปลี่ยนแนวดู เพราะว่าที่ผ่านมาก็เป็นลูกทุ่งจ๋า แต่อันนี้ก็ยัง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 ใช้คอนเซปต์คำว่าลูกทุ่งอยู่ อาจจะเป็นลูกทุ่งร่วมสมัย แปลกไปนิดๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่ใช่ตัวเราเองอ่าแต่ว่าก็ยังบอกเขาว่าขอขอเป็นขอเป็นตัวเรานะ คือลูกทุ่งจะให้แบบอืมออกแนวกึ่งกึ่งสตริงก็ก็ไม่กล้าเหมือนกัน ตอนที่อาจารย์วสุแต่งแต่งเพลงมาแล้วเป็นไกด์ร้องให้เราฟังนี่แบบเขาร้องเพื่อชีวิตมาเลยนะ แล้วเราก็แบบแล้วเราจะร้องยังไงอ่ะเอ่อนอนไม่หลับอยู่สองวัน <laughs> เพราะว่ากังวลกับเนื้อเพลงที่เขาร้องมา เพราะเราก็เราก็เลยบอกว่าถ้าเราร้องมันเป็นลูกทุ่งนะ แต่ที่เขาร้องมาเป็นเพื่อชีวิตเขาบอกว่าไม่ต้องจับทางของเขาให้จับทางของเราเป็นหลัก เราดีไซน์เสียงร้องในสิ่งที่เราเราเป็นลูกทุ่งของเราสไตล์ของเราออกไป แต่ว่าของอาจารย์ก็จะให้ออกแนวแบบขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะแบบมันอดไม่ได้ที่จะมีลูกคอแหละ <laughs> ลูกทุ่งมันต้องมีลูกคอแหละ ตอนนี้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านไปแล้วค่ะ เหลือแต่ดนตรีนิดหน่อยคิดว่าไม่น่าจะเกิน เอ่ออาจจะก่อนเดือนมิถุนามั้ง